สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนนะคะจากช่องเจ๊แอนพาชิมค่ะทุกคนวันนี้แอนจะพาทุกคนมาชิมก๋วยเตี๋ยวคุณเนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวยายเฮียง อยู่ตรงข้ามพิกัดนะคะที่แอนมานะคะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวันครู2504ตรงนี้อยู่ตำบล หนองบัวอำเภอหนองบัวค่ะอยู่ติดถนนเส้นถนนใหญ่เลยและที่มาที่ไปนี่ที่แอนสะดุดหูสะดุดตาคือมีมัดคอตด้วย ก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะแล้วมีมัดคอตด้วย แล้วที่น่าสนใจคือมีเพจของตัวเองด้วยร้านนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าว่า คุณยายเนี่ยชื่อคุณยายเฮียงจริงไหมแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงถึงมีมัดคอตแล้วมันไม่ธรรมดายิ่งกว่านั้น ไม่ธรรมดาตรงไหนเดี๋ยวเราไปถามคุณยายกันเลยค่ะทุกคนมาเลยค่ะ มา ทุกคนคะตอนนี้นะคะแอนได้มานั่งคุยนะคะกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆคุณตากับคุณยาย คุณตากับคุณยายเนี่ยคือเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ที่มันสำคัญตรงไหนรู้ปะมันมีมัดคอตแล้วก็มีอะไรที่เรา อยากจะรู้ภายในอีกนิดนึงอะค่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามและสอบถามมาคุยกันดีกว่าเนาะว่าที่มาที่ไปของร้านก๋วยเตี๋ยวนี้มันเป็นยังไงมาเลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือ คุณยายแต่ไม่ใช่คุณยายเฮงนะคะชื่อคุณยายอะไรคะ
พิกุลค่ะ
คุณยายพิกุลหรือคุณป้าพิกุลนะคุณยายจะดูแก่ไปเนาะเป็นคุณป้าพิกุลเนาะแล้วอันนี้คือคุณลุงอะไรนะ
ค่ะ
ลุงสอครับ
คะ คุณลุงสอนี่สองคนที่สำคัญนะคะเป็นร้านเล็กๆทุกคนดูนะมีโลโก้ของเขาด้วยแล้วก็นี่ขออนุญาตโชว์ ถุงมีเสื้อด้วยโอ้โหน่ารักอ่ะนี่เป็นชื่อของก๋วยเตี๋ยวร้านคุณยายอะไรนะ
เฮียงยาย
เฮียง
คุณยายเฮียง
เฮียง
ทำไมถึงชื่อคุณยายเฮียงอะคะมาจากไหนอะคะหนูขอที่มาที่ไปเพราะคุณป้าชื่อคุณป้าพิกุลนี่นาเนาะ
คือร้านก๋วยเตี๋ยวยายเฮียงนะครับที่มาที่ไปก็คือ ก่อนหน้านั้นก็เป็นคุณเตี่ยของคุณยายเฮียงนะครับมาจากเมืองจีน เรียกว่าทำก๋วยเตี๋ยวขายนะคือทำเส้นเองทำเครื่องทุกอย่างทำเองหมดเลยนะแล้วก็จะหาบขายตามชุมชน
โอ้
ครับตามชุมชนในหมู่บ้าน
โอ้โห เอาเหรอคะ
ครับพอรุ่นนั้นอายุมากขึ้นก็ เขาเรียกว่า ให้ยายเฮียงซึ่งเป็นลูกของคุณแปรไร้เนี่ย
สืบทอดให้ยายเฮียง
ก็ทำต่อก็เลยชื่อเป็นชื่อยายเฮียงเป็นรุ่นที่2นะ
อันนี้ คุณยายเฮียงรุ่นที่สอง
รุ่นที่2 ครับรุ่นนี้คือรุ่นที่3ละ
ค่ะ
อันนี้คุณป้าคือรุ่นที่สาม
ใช่ค่ะ
คุณป้าคุณแต่ยังใช้ชื่อนี้อยู่
ค่ะ ใช่
สืบทอดกันมาตั้งแต่
ใช่
ใช่ครับ
รุ่นที่สามนี่เลยโหยไม่ธรรมดาแสดงว่าร้านนี้ขายนี่ตรงนี้มานานหรือยังคะเนี่ย
พศ27จ้ะ
เฉพาะตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วที่แปรไร้มาเนี่ย
ตรงนี้นะ
ค่ะ
น่าจะมากกว่า80ปีแล้ว
เอาละคะเราได้สูตรก๋วยเตี๋ยวมาทำก๋วยเตี๋ยวขาย
ครับ ใช่ครับ ได้สูตรก๋วยเตี๋ยวของแปรไร้มาเนี่ย
โอ้
แล้วก็จนมาถึงลูกหลานถึงหลานแล้วหลานแปรไร้แล้วเนี่ย
อันนี้คือเสน่ห์ของสูตรนี้คือเป็นไงคะ หนึ่งเส้นเราทำเองไม่ใช่สิเส้นเราซื้อมาหรือว่า
ซื้อเอาตอนนี้
เราเป็นถั่วหรืออะไร
เป็น
เป็นถั่วนะถั่วเราจะซื้อถั่วมาคั่วเองแล้วก็ตำกันเอง
เสน่ห์ของเรา อ่าค่ะ
แล้วก็พริกป่นเราก็ซื้อพริกแล้วก็มาคั่วแล้วก็มาตำกันเอง
อ๋อ
คือไม่มากนัก 2-3 วันเราก็ทำครั้งหนึ่งเราไม่ได้ซื้อของตลาดนะครับคือเรานี่เป็นสูตรขายของเราส่วนหนึ่ง
อ่า อ๋อ แล้วส่วนน้ำซุปเนี่ยคือเคล็ดลับของ อยู่ตรง
น้ำซุปก็เป็นเคล็ดลับอยู่เหมือนกันของเราเอง
ของเรา เองของทางร้านเอง
ครับ
แล้วนี่หนูแอบสังเกตเห็นทุกคน มีการต่อยอดด้วยใช่ไหมมีแพ็กเกจของตัวเองด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ค่ะ
ก็มีทั้งหมด5เมนู
มี5เมนู
มีหน้า5เมนูด้วยกันนะฮะ
เดี๋ยวนะคะทุกคน
ก็จะมีหลากหลาย
มีหลัก
ให้ลูกค้าได้ลองไปชิมดูนะครับ
โอ้โห สูตรนี้คิดเองทำเองอันนี้คุณลูกช่วยหรือเปล่าคะ
สูตร ลูกช่วยฮะลูกชายช่วยอีกครั้งหนึ่ง
มี คนต่อยอดให้คิดโลโก้ให้
ครับ ใช่ครับ
น่ารักจังเลย
ก็เลยทำตัวนี้กันขึ้นมาว่าจังหวัดนครสวรรค์ของเรายังไม่มีก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูป ก็เลยคิดทำกันขึ้นมาครับ
ใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะถามราคา
ตอนนี้ขายอยู่หน้าร้านถุงละ30 บาทครับ
ทุกคนคะขายอยู่หน้าร้านถุงละ30 บาท ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเคยกินไหมที่นครสวรรค์ไม่เคยต้องมากิน
เป็นเจ้าแรกของนครสวรรค์ครับ
เป็นเจ้าแรกของนครสวรรค์ด้วยแล้วเรามีบริการส่งแล้วมีขายมีเพจของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
มีเพจของตัวเองครับ
เพจของคุณลุงชื่อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวยายเฮียงเหมือนกัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวยายเฮียง
ครับเพจนี้เลย
ซึ่งคนดูแลหรือคนดูแลเพจนี่คือคุณลูกชาย
ลูกชายฮะคุณ
น่ารักมากเลยเขาบอกว่า <laughs> คุณลูกชายคุณลุงน่ารักมากคิดแพ็กเกจและที่สำคัญมัดคอตตัวข้างหน้าเมื่อกี้เนี้ยลูกชายคิดให้
ใช่ครับ
มีโลโก้นี่มีเสื้อด้วย
ครับ
น่ารักอ่ะ
<chuckles>
นะทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวกันแล้วล่ะว่า นี่สูตรก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือขอแนะนำก่อนนะว่าถุงละ30 บาทแล้วก็มีส่งด้วย
ใช่ ครับมีส่ง
ค่ะ
มีสั่งได้ทางเพจเนาะแล้วก็
ด้วยครับ ใช่ครับ
มาทานที่ร้านก็ได้นะคะโอ้โหเก๋มากร้านแรกเจ้าแรกของนครสวรรค์ทุกคน
ใช่ครับ แล้วด้านหลังก็จะมีประวัตินิดๆให้อ่านดูว่ามีต้นตำรับมาอย่างไรบ้างนะจะมีทุกซองฮะ
ที่มาที่ไปใช่ไหมนะ โอ้โห มีทุกซองด้วยมีประวัติ
จะมี ใช่ครับ ครับที่มาที่ไปด้วย <chuckles>
โอ้เก๋เก๋นะเก๋มากเลย เขาเรียกว่าอะไรที่ คิดไม่ถึงนะเพราะว่าแอนมาดูนี่แอนมาเห็นหน้าร้านนะว่าเอ้ามีด้วยเหรอตกใจ
ครับ เราเป็นร้านเล็กๆนะครับ <chuckles> เพียงแต่บรรพบุรุษเราขายก๋วยเตี๋ยวมาประมาณนั้นก็เลย
อ่าฮะอ๋อ
ต่อยอดมาตลอด
นี่น่ารักมากสั่งได้เลยนะคะแล้วส่วนเดี๋ยวแอนจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะแล้วเราจะติดเพจไว้ให้ด้วยว่าเผื่อใครสนใจลองสั่งไปชิมกันเป็นเจ้าแรกของนครสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปเป็นเจ้าแรกของจังหวัดนครสวรรค์ครับ
น่า ดีใจจังเลยของเรามีคนอัปเดตขึ้นไปละหมายถึงว่าเนาะของนครสวรรค์เนาะไอเดียเขา
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดีมากเลยอะค่ะคุณลูกชายต้องแบบเราจะมาลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวของ
ใช่
ได้ครับได้ครับ
สูตรคุณยาย
ได้ค่ะ
อันนี้เมนูที่ขายกันดีๆบ่อยๆทุกวันทุกวันนี่คืออะไรเอ่ย
ได้
ก็จะมีต้มยำกับเนื้อเปื่อยแค่นั้นเอง
คะ ต้มยำกับเนื้อเปื่อยใช่ไหมคะ
อาใช่แล้วก็เย็นตาโฟโบราณของเราตามมา
ตามมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวแอนจะลองสั่งแอนมีคนชอบกินเนื้อเปื่อย
ค่ะ
มีคนชอบกินคือตากล้องชอบกินเนื้อเปื่อย
ค่ะ จ้ะ ได้ ได้จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวแอนจะสั่งเนื้อเปื่อยหนึ่งนะคะแล้วก็
จ้ะ ค่ะ
ต้มยำเส้นเล็กต้มยำนะคะหนึ่งลองมาชิมก่อนสดๆก่อนแล้วเดี๋ยวแอนจะอุดหนุนนี่ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปฝากคนที่บ้าน
จ้ะ
เพราะว่าเราต้องอุดหนุนกันด้วยแล้วเราต้องชิมด้วยเผื่อบางทีอะแถวๆบ้านนะมันมีแต่แบบมาม่าอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยมันหายากอะบ้านเราอะ
ใช่ ๆใช่ ใช่ ค่ะ
เนี่ยทุกคนสั่งได้ มาทานได้นะคะเดี๋ยวแอนจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เนาะงั้นเดี๋ยวเชิญให้คุณยาย ไม่เอาละเอาคุณป้าดีกว่า คุณป้าทำให้หนู
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหนูจะติดคุณยาย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคุณป้าทำกันนะคะเดี๋ยวแอนจะมาชิมกันเนาะว่าเป็นยังไง โอเคงั้นเชิญเลยนะคะคุณป้า ทุกคนคะ แอนได้มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กที่สั่งไว้ แล้วที่สำคัญคือคุณลุงเขาบอกว่าถั่วเนี่ยเขาคั่วเองตำเองวันสองวันเนี่ยก็หมดละ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย พร้อมด้วยเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยไว้ของตากล้อง เดี๋ยวแอนจะชิมก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะทุกคน นี่แต่อุ้ยหอม หอมถั่ว อันนี้อันดับแรกก่อนนะหอมถั่วหอมถั่วเมื่อกี้นี้มันสวยๆอยู่กับคนมาแล้วอะ อ๋อหอมถั่วหอมถั่วที่เขาคั่วเองนะคะ สูตรเนี่ยเป็นสูตรโบราณคนไหนเนาะ อุ้ยหอมถั่วละล่ะ นี่ ถ้วยหนึ่งชามหนึ่งนี่เยอะๆเนี่ย แอนสั่งต้มยำเส้นเล็ก นี่นะคะ จะมีหมูแดงให้ด้วยนะ แล้วก็จะมีถั่วเมื่อกี้นี้เนาะนี่แดงนะ ขอชิมก่อนดีกว่า ชิมน้ำขอบคุณหน่อยเนาะ ให้มันกร่วนลงมา อันนี้คือแบบยังไม่ต้องปรุงรสนะคะ ทุกคน อันนี้ยังไม่ต้องปรุงรสนะ คือชิม original เลย อันดับแรกคือ1น้ำซุปของเขาว่ากลมกล่อมนะคะ แล้วก็2หอมถั่วที่เขาคั่วเอง มีกากหมูด้วย โบราณจริงๆเลย มีกากหมูด้วย ตอนนี้ ต้มยำตรงนี้นะ คือคุณยายเขายังไม่ได้ใส่พริกยังไม่ได้ปรุงรสให้เลยนะ เรากินกันแบบ บ้านๆเลยนะ ชิมเลยค่ะ มีกากหมู ยำแท้ๆโบราณแท้ๆมีหมูมาให้ด้วยนะ หมูแดง
โอ้โฮเนื้อเปื่อยนะครับ สายเนื้อ เนื้อเน้นๆ นะ อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยสูตรโบราณนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูกันหน่อยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงอันนี้น้ำตกด้วยนะ เข้มข้นมาก อืม อืม เนื้อไม่คาวนะ แต่มีกลิ่นและรสชาติของเนื้ออยู่ นะครับ แบบโบราณ นะหากินยากนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะของเอาเนื้อต้มนะครับแล้วไปหั่นนะกลิ่นเครื่องเทศจะไม่ค่อยเข้าเนื้อแต่อันนี้กลิ่นเครื่องเทศเข้าเนื้อมาก นะครับ ถ้าใครสายเนื้อนะครับมาลองดู นะครับอร่อยครับ
ทุกคนคะ อันนี้นะ แนะนำให้ทุกคนมาทานที่ร้านนี้โดยตรงก็ได้เกิดใครผ่านไปผ่านมาตรงเส้นชุมแสงหนองบัวเนาะถนนใหญ่ผ่านมาได้เลยนะคะมาชิมได้เลยแล้วก็เกิดใครไม่สะดวกสนใจนี่สั่งผ่านเพจของเขาได้เลย เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำข้นมีทั้งเย็นตาโฟมีทั้งหมด5รสถุงละ5ถุงละ30 บาท แนะนำทุกคนสั่งไปทานที่บ้านได้ เผื่อญาติพี่น้องที่เขาไกลๆแล้วมา ไม่ได้ ซื้อไปฝากญาติพี่น้องได้เลยนะคะทุกคนนี่ งั้นเดี๋ยวแอนขออนุญาตชิมต่อนะคะแล้วเดี๋ยวแอนจะอุดหนุนคุณป้าไปด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์โอท็อป ของเราเนี่ยแหละของนครสวรรค์นี่แหละเจ้าแรกของนครสวรรค์เลยเนาะโอเคงั้น เดี๋ยวแอนจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะแล้วก็เผื่อว่าใครสนใจสั่งได้เลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้แอนขออนุญาตชิมต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าครั้งหน้าเจอกันที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอนด้วยนะ โอเคเป็นกำลังใจกันนะคะงั้นวันนี้ไปก่อนเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ